เที่ยวระยอง สองวันหนึ่งคืน เราออกเดินทางจากกรุงเทพประมาณ เก้าโมงครึ่งนะคะ ทริปนี้เป็นทริปครอบครัวนะ มากันหลายคน
ที่แรกก็มากินข้าวกันก่อนนะคะ เป็นร้านอาหาร
ร้านนี้ชื่อ Farm in C Cafe and Restaurant นะคะอาหารโอเคเลย
ช่างวัด ขึ้นปูนให้หน่อย อ่านะมีฉาบเอาครับฮัลโหล เหรอ
ไก่คือน่ากินมาก
ตอนแรกคิดว่าจะมีสวนผักแต่ว่าไม่มีนะคะ มีเลี้ยงสัตว์
มีไก่ด้วยนะคะ อันนี้ไก่ฟ้านะคะ ที่ที่สองเป็นสวนผักแล้วก็เป็นคาเฟ่นะคะ
ร้านนี้ชื่อเพื่อนสวนฟาร์มนะคะ คือพ่อเราชอบปลูกผักอะไรแบบนี้ ก็เลยอยากไปร้านที่มีปลูกผักด้วย ร้านนี้สวยค่ะ มีมุมถ่ายรูปเยอะเลย ธรรมชาติมาก
เดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้นะ
ผมยำ นี่ยำเชื่อมโฟม เข้าได้
อุ้ย สวยน่ารักมากเลย
อยากมีแบบนี้นะ
อากาศร้อนมาก อยากกินอะไรเย็นๆนะคะ เราสั่งเป็นน้ำอะโวคาโดปั่น แล้วก็บิงซูเมลอน
หมดแล้วนะ
เสร็จแล้วก็เข้าที่พักนะคะ
อันนี้คือที่พักของเราคืนนี้นะคะ เป็นบ้านที่จองจาก Agoda Home นะ อันนี้ครัวนะคะ นี่ห้องนอนที่หนึ่ง อันนี้อีกห้องหนึ่งนะ คือแบบตรงนี้เห็นวิวแบบว่าข้างนอก หน้าบ้าน แล้วก็เป็นห้องน้ำของห้องนี้นะคะ มีที่อาบน้ำปะเนี่ย อันนี้ที่อาบน้ำด้วย อันนี้ห้องน้ำอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ข้างบนมีอีกห้องหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นข้างบน ก็มีสามห้องนอน
เราก็พักผ่อนร้องเพลงเล่นกันนะคะ
มันไม่ต้องแบบดึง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 อย่างนี้ก่อนนะ
ไม่ต้อง
ราคาขั้นตอนไปเลย
intro intro
อิน intro สองที
อ่า
ใครอยากเห็นตอนร้องเพลงรอดูท้ายคลิปนะคะ เสร็จแล้วตอนเย็นก็ออกไปกินข้าวค่ะ
ตรงนี้มีร้านแบบเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้เจ๊อึ่งซีฟู้ด
ตรงนี้เป็นหาดแม่รำพึงนะคะ พระอาทิตย์กำลังตกดินเลย
จะบอกว่าทรายขาวละเอียดมาก
ที่เดียนอูหนึ่งจุดห้า
กุ้งตัวใหญ่มาก อันนี้เอาไว้ทุบปูเหรอเอาแบบ
เหลือข้าวอีกเปล่า
ใช่
ปูวางแล้วก็แบบ
เอาเงี้ยไป
ทุบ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 อย่างนี้
ยัง
ปูตัวใหญ่มาก
เหลือข้าวไหม
เอาแต่เขาทุบมาให้นิดนึงแล้ว
ไม่เอาป่ะ อ่าคนละชิ้น ไหม
ใหญ่มาก
ตอนเช้าก็มาสำรวจคลับเฮาส์ของหมู่บ้านหน่อยนะคะ
ไม่ได้มาเล่นน้ำนะคะ มาถ่ายรูป
ออกจากที่พักแล้วเราก็ไปเขาแหลมหญ้าค่ะ แต่ว่าวันนี้ท้องฟ้าครึ้มมากเลย ฝนน่าจะตก
ไปเที่ยวไม่ไหน
ผู้ใหญ่สี่สิบนะคะค่าเข้าแล้วก็รถคันละสามสิบบาท
อยู่เฉยๆไปยินดีต้อนรับ
รถรับส่ง
อันนี้ปะ
อ่ะเราไปคันนี้นะคะ ฝนตกแล้ว
สักพักฝนก็ซานะคะ ไหนๆก็มาแล้วไปเดินดูหน่อย
เสียดายตรงนี้สวยมากเลยไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะฝนตก
ใช่
สะพานกระจกอยู่นู่น
อ๋อถนนมันแคบเขาเลยต้องให้นั่งรถนี้ขึ้นมา
แล้วเราก็ไปกินข้าวกลางวันแถวสัตหีบนะคะ เป็นร้านอาหารใต้ ชื่อร้านว่าลูกสาวนายหัว ไอ้แท่งๆอันนี้คล้ายๆลูกชิ้นทอดนะคะ กินเสร็จแล้วก็กลับกรุงเทพค่ะ
ยังอ่ะ
หนึ่ง สองสาม
เริ่มเลยเหรอ เอาเริ่มเลยเหรอ
ยัง
เอา
ยัง
เริ่มแล้วบอก
อ้าว
I got sunshine on a cloudy day. ร้องไม่ได้แล้ว My girl,
My girl, my girl.
talking about my girl. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, Mountain Mama, take me home. Country road. Yeah.
พอนะพอนะพอมากเลยอ่ะ
เพราะเหรอ
อะไรนะ
เพราะใช่ไหม
พอพอ